สวัสดีจ้า มีใครรู้จักต้นนี้ไหมเอ่ย มันดูคล้ายๆมะยมนะ แต่มันคือตะลิงปิงค่ะ นี่เรามาเก็บกัน มันจะเปรี้ยวๆ มันจะเปรี้ยวมาก ดูที่ดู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 มันเป็นนะ เนี่ยมันแตกออกมาอย่างนี้เลย นี่ นี่ตรงนี้ดูดิ เนี่ย อืม เก็บเก็บอุ้ยหลุด เก็บเก็บเก็บเลือกเก็บเอาลูกใหญ่ๆนี่ นี่ แกงส้มได้เลยนะนี่ โอ้ มาทั้งช่อเลยลูกเล็กด้วยโอ้เสียดาย ไม่เป็นไร นี่ลูกเล็กกินดูดิ อือหือ โอ้ย เปรี้ยว อย่างนี้ก็ปิมันนั่งจิ้มใต้ต้นเลยนี่นี่ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ต้นมันยังไม่ใหญ่มาก อืม โอเคนะคะ ใครมี สวนก็ปลูกทิ้งทิ้งไว้ได้นี่หลานก็ปลูกทิ้งเอาไว้นานๆมาดูสักทีหนึ่ง
มันก็ไม่รอดทุกต้นหรอกต้นไม้น่ะ
ก็เอาต้นที่มัน รอดถ้ามันรอดแสดงว่ามันทนทาน เนาะ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ